ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะทุกคนในสังคมที่เกิดในประเทศไทยนี้ มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน แต่บางคนเกิดมาก็ไม่มีสิทธิ์นั้นไม่มีโอกาสที่จะได้เท่าเทียมกับคนอื่น ก็คือคนพิการค่ะ ประเทศไทยก็มีคนพิการจำนวนมากนะคะ พิการในหลากหลายรูปแบบ วันนี้แขกรับเชิญของเราก็เรียกว่าทำงานนะคะ ดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็หาโอกาสดีๆให้กับคนพิการ แขกรับเชิญท่านนี้นะคะ เป็นอดีตอธิบดีกรมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องขอต้อนรับคุณสราญภัทร อนุมัติราชกิจสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสายสม
ค่ะ ต้องเรียนถามว่าอยู่กระทรวงนี้มากี่ปีแล้วคะ
อยู่กระทรวงนะคะ30 กว่าปี 35ปี
ก็เท่ากับตั้งแต่รับราชการแรก
ตั้งแต่รับราชการเลยค่ะก็
ค่ะ แล้วก็เวียนไปอยู่กรมนู้นกรมนี้มาเรื่อย
ค่ะ สมัยนั้นอยู่กรมประชาสงเคราะห์ใช่ไหมคะก่อนที่กรมประชาสงเคราะห์จะมาเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคม
ๆอ๋อ เปลี่ยนเป็นกระทรวงพัฒนา แล้วตอนมาอยู่ กรมพิการเนี่ยค่ะ คือจริงๆถ้าเรียกกรมพิการเนี่ยชัดนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าจะยาวมาก กรมส่งเสริมคุณและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
พัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
อยู่นานเท่าไหร่คะ
มา2รอบค่ะรอบแรกตอนเป็นเด็ก
อ๋อ
ตอนเป็น
อ๋อ
C7 กับ C6 ขึ้น C7 แล้วก็
ค่ะ ตอนนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่
C7 เป็น C8 ก็เป็นระดับเจ้าหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายผู้อำนวยการกลุ่มนะคะก็ทำตรงนั้น5ปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ออกไป ผจญข้างนอก
ค่ะ
ในหลายๆงานของกระทรวงนะคะหลายหน้า
ค่ะ
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือวัยใกล้จะเกษียณนะ 3ปีสุดท้ายของเกษียณค่ะ
3 ปีสุดท้าย ค่ะ ได้ มีโครงการอะไรดีๆเพื่อดูแลคนพิการ ในรูปแบบไหนบ้างโครงการที่ เกิดมีอยู่แล้วก่อนที่ท่านสราญภัทรจะมาเป็นอธิบดีกับโครงการที่เกิดตอนที่เราเป็นอธิบดี3ปี
ค่ะ
มีอะไรบ้างอาจจะประชาสัมพันธ์ให้คนซึ่งบางทีคนไม่รู้เลยว่าทำอะไรกัน
ค่ะ อ๋ออะไรใช่ไหมคะก็คือตอนที่มาเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแล้วสั้นๆของหญิงพกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดระบาด
อ๋อค่ะ
โควิดระบาดช่วงปี63 2020 งานหนักมากซึ่งเราไปทำงานที่จะไปขับเคลื่อนเนี่ยยังไม่ได้ก็ต้องมาดูแลงานเฉพาะหน้า
ทำงานหนักมากตอนนั้นค่ะ ค่ะ
ปีนั้นเนี่ย คือมันมี 2019 ก่อนใช่ไหมคะปี 62 ก่อนหน้านั้นพี่ๆเขาก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันโควิดให้กับคนพิการมานะคะเป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการให้กู้เงินกู้ยืมการพักหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาปุ๊บ
ค่ะ
มันไม่เหมือนปีที่ผ่านมา
ค่ะ
กลายเป็นว่ามันหนักขึ้นมันหนักขึ้นทั้งของคนที่เป็นคนพิการที่อยู่ข้างนอกสถานสงเคราะห์และคนพิการที่อยู่ในสถานสงเคราะห์เองเพราะว่าประเทศปิด
ค่ะ
แล้วคนในสถานสงเคราะห์เราเนี่ยเราก็ไม่มีนโยบายของท่านรัฐมนตรีด้วยของทุกคนด้วยบอกว่าคนในน้องๆที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ที่เราดูแลเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์เป็นโควิดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสถานสงเคราะห์เราก็ปิด
เพราะฉะนั้นก็ไม่ให้คนเยี่ยมไม่ให้ออก
ไม่ให้คน ไม่ให้ออกไป
เราจะได้เสียงกลับมาว่าเหมือนเขาติดคุก
ใช่
ไม่ให้ญาติเยี่ยมไม่ให้ออกไปไหนเลยเหมือนสถานกักกัน
ค่ะ ใช่แม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็มีความรู้สึกว่าตัวเองถูกกักกันเพราะตอนนั้นคือมันระบาดมากเราก็ไม่อยากให้ไปเสี่ยงกับเด็กของเราซึ่งเขาพิการแล้วสภาพร่างกายเขาอะค่ะก็อ่อนแอกว่าคนที่ไม่พิการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมี
ใช่ ค่ะ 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 แล้วป้องกันได้ไหมคะตกลงอ๋อค่ะ
ป้องกันได้ค่ะแต่ในที่สุดมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอมันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยสถานสงเคราะห์เราก็เจอเหมือนกันขนาดว่าไม่ให้คนเข้าพี่เลี้ยงนี่ผัดเวรกัน
ค่ะ ค่ะ แต่มันก็ต้องมีคนส่งอาหาร
2 สัปดาห์ ใช่มีอาหารส่งเข้ามาใช่ค่ะท่าน
อา ส่งยาส่งอาหาร
ส่งอะไรทุกอย่างมันก็ไปติดพอติดมันก็ต้องหาวิธีป้องกันนะคะหาวิธีป้องกันทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่ตอนนั้นเนี่ยหายากมาก
ค่ะ ค่ะ หายากมากค่ะ
เราก็คือทางกระทรวงเนี่ยอันแรกเลย เราก็ หาเครือข่าย
ค่ะ
ว่าใครที่สามารถที่จะมาช่วยเราได้บ้างการทำงานกับมิตรการทำงานกับเอกชนหรือว่าคนข้างนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องตั้งทีมของเราค่ะตั้งทีมเรามีเราใช้อย่างคำนี้เลยนะคะแล้วก็มีน้องๆคือตอนนั้นก็เป็นช่วงที่จำได้ว่า
อืม
ให้ work from home น้องๆมาทำงานไม่ได้แต่ต้องทำพวกเราข้าราชการก็ต้องทำก็ต้องลุยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันแรกเลยคือ มี15ทีม15ทีมนี้ต้องรับงานทั้งหมด
ค่ะ
ผลัดกันมีหัวหน้าทีมเขาก็จะบอกว่าทีมไหนรับเคสไหนรับอะไรยังไงทำอะไรใช่ไหมคะแล้วก็ ในสถานสงเคราะห์เราเนี่ย ห้ามให้คนเข้าและห้ามให้คนออก
อืม
น้องๆก็ต้องอยู่อย่างแบบก็อย่างที่ท่านสายสมพูดเหมือนกับถูกติดคุกแต่เขาทุกคนก็รับรู้สถานการณ์นะคะเขาก็ต้องยอม
ค่ะ ตอนที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยค่ะคนพิการทั่วประเทศของเราเนี่ยรวมพิการทุกประเภทเนี่ยมีสักกี่คนคะ
ตอนนั้นนี่คือ2ล้านคน
โอ้ จากประชากร70ล้านเรามีคนพิการ
จาก 65 ล้าน2 ล้าน
65 ล้านแล้ว
จริงๆเนี่ยคนพิการจะมีจำนวนมากกว่านั้นค่ะเพราะว่าเราคิดตามจำนวนคนที่มาจดทะเบียน
ใช่ ใช่ค่ะ
ความหมาย
แต่มีคนพิการเยอะแยะที่ตกสำรวจที่ไม่ได้มาขึ้นทะเบียน
ใช่ค่ะ ก็ทาง สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาสำรวจเขา
ค่ะ
consensus มาได้ประมาณ
ค่ะ
3.7 เพราะฉะนั้นยอดต่างกัน 1.7 ล้านเราก็ต้องหาให้เจอ
เท่าหนึ่งแหละ
ใช่ค่ะแต่เนื่องจากว่าความหมายของคำว่าคนพิการเนี่ยมันไม่เหมือนกันตอนที่เราทำใช่ไหมคะคนพิการของเราเนี่ยที่จะจดทะเบียนได้ก็ต้องได้รับคำ
ตัว ค่ะ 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 แพทย์ยืนยัน
รับรองจากแพทย์ยืนยันมาว่าพิการ
ค่ะ
ที่พิการของเรา
แต่บางคนก็ไม่ได้ไปพบแพทย์ก็ไม่มีใครยืนยัน
ใช่ครับ ถูกค่ะแล้วเขาก็ไม่มา
พวกอยู่ไกลๆยากจนก็ไม่ได้ให้แพทย์รับรองค่ะ
หรือใช่ไม่ได้เข้ามาหรือคนที่มีสตางค์เขาก็ไม่อยากจะถูกตีตาว่ามีบัตรประจำตัวคนพิการมันก็จะตกหล่นกันไปแล้วก็เซซะว่าประมาณ3ล้านคน
ไม่อยากค่ะ ค่ะ ค่ะ
3ล้านนี่อยู่ในสถานสงเคราะห์เราได้แค่ 4,000 หแค่นั้นเองค่ะ
โอ้โฮ แล้วที่เหลือก็ไป
ที่เหลือก็อยู่กับครอบครัวแต่
ดูแลกันเองค่ะ
อิงว่าอยู่กับครอบครัวดีที่สุดเพราะว่าเขาได้มีเวลา
ดีกว่า แต่ก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวจะดูแลเขาไงคะบางครอบครัวก็เหมือนสุนัขก็อย่างเด็กอพิการทางสติปัญญาเนี่ยค่ะที่อุดร
ใช่ค่ะ
เมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยไปเขาเลี้ยงอยู่ในกรงหมานะคะ
อ๋อใช่คือเขาไม่มีเวลาดู
คือพ่อแม่ทิ้งไปเขาอยู่กับญาติ
ค่ะ
เขาพูดไม่ได้เลยค่ะจนเป็นหนุ่มอายุ14-15เขาหอนกับเห่าได้อย่างเดียวเพราะโตในกรงหมา
เพราะเขาอยู่กับ ใช่เหมือนกับเรื่องเหมือนกับหนังเรื่องวานรอะไรสักอย่าง
สองพี่น้อง เนี่ยค่ะเออ
ถึงได้มีเกิดโครงการครอบครัวอุปการะขึ้นมาเนี่ยฮะตอนที่หลังจากโควิด
ค่ะค่ะ อา
ก็มาทำเรื่องครอบครัวอุปการะเพราะเรารู้ว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือไม่พิการก็ตามเนี่ยถ้าเติบโตในครอบครัวมันจะมีความอบอุ่นมากกว่าและโดยเฉพาะยิ่งคนพิการที่ขาดโอกาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือขาดโอกาสนี่ไม่ใช่ขาดโอกาสเฉพาะเขานะคะ
ค่ะ
คนในครอบครัวก็ขาดโอกาสด้วยเพราะว่าต้องมาดูแลน้องที่พิการเพราะนั้นเราก็เลย
ค่ะ
ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนในครอบครัวเนี่ยได้มีโอกาสดูแลคนพิการโดยที่เขาไม่ต้องคิดถึงเรื่องงาน
ค่ะ
เราให้เงิน ดูแลเนี่ยคือเดือนละ 3,000 ให้กับคนที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือ
อืม ค่ะ ญาติ
ญาติพี่น้องก็ได้แล้วก็อีก
ค่ะ
2,000 ก็คือว่าไปซื้ออุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือคนพิการ
ให้ตลอดทุกเดือนเลยเหรอคะเท่ากับเขาจะได้5,000
ให้ตลอดทุกเดือนค่ะ 5,000 ค่ะโดยที่ไม่ต้องมาขออะไรเลยคือถ้าสมมติว่าเขายื่นเขาเรียกอะไรนะยื่นใบสมัครยื่นแล้วเรามา
เออค่ะ ค่ะ
เยี่ยมบ้านผ่านกรรมการ
ตอนนี้ยังมีงบประมาณตรงนี้อยู่ไหมคะอ๋อ
มีค่ะจากเริ่มต้นของปีที่หญิงทำเนี่ยเมื่อปี 2564 เป็นปีแรกถึง 2565 เนี่ยจะมีประมาณแค่ 80 ครอบครัว
อา
ปีนี้ทราบว่า 360 กว่าคนแล้วและซึ่งสำนักงบประมาณชอบมาก
ค่ะ 360ที่มารับไอ้นะ
ที่มารับเรื่อง
ทีนี้มันมีไหมคะที่อย่างถ้าเป็นเด็กกำพร้าจากสถานสงเคราะห์จะมีพ่อแม่ที่มาแจ้งความจำนงที่เขาไม่มีลูก
ค่ะ อ๋อหมายถึงเป็นบุตรบุญธรรมค่ะก็มีค่ะ
มาอุปถัมภ์ใช่ แล้วอย่างพิการเนี่ยเราอนุญาตให้คนที่เขาเอาไปดูแลมีไหมคะมีไหม
ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะบุตรบุญธรรมต่างชาติคนต่างชาตินี่ชอบที่จะเลือกคนพิการ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เขาเลือกรับคนพิการไปเยอะมากแล้วน้องๆคนพิการของเราเนี่ย
เขาจะมีชีวิตที่ดี
ก็ได้รับโอกาสนั้นนี่คือโอกาสอย่างหนึ่งไม่ได้ปิดกั้นค่ะ
แต่เราไม่ได้ปิดกั้นแล้วใช่ไหมคะเมื่อก่อนนี้บอกโอ๊ยไม่ได้ต้องสืบสวนจนเขาบอกว่าทำหนึ่งก็เขาจะเป็นฆาตกรเป็นอาชญากรเขาก็เลยไม่
โอ้ยไม่ อ๋อ ไม่เลยเพราะว่าก็ต้องมันก็ต้องสืบนิดนึงเพราะว่าเราก็รู้ว่าคนที่จะมารับเนี่ย
ค่ะ บางคนก็แต่ถ้าเขาคงไม่เอาคนพิการไปขายหรือว่าจะเอาไปขอทานเหรอ
อย่างเงี้ย ก็ไม่แน่นะคะแต่ว่าเรามีน้องๆหลายคนที่ไปอยู่ต่างประเทศอยู่กับครอบครัวมีความสุขแล้วก็กลับมาเยี่ยมพ่อแม่เขาที่หมายถึงว่าเขาเรียก
ไม่ <chuckles> ค่ะๆมีความสุข ยากจน
พี่เลี้ยงเขาที่ในสถานสงเคราะห์เขาเรียกคุณพ่อแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้องไห้กันแบบน่ารักมากแล้วเขาก็เอาเงินมาช่วยน้องๆที่
อาค่ะ
อยู่ในนั้นแล้วพาพ่อแม่บุญธรรมเข้ามาเยี่ยม
ค่ะ เยี่ยม
พี่ๆน้องๆที่สถานสงเคราะห์ด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้น การที่จะอนุญาตให้ครอบครัวที่เขามีจิตเมตตาหรือเขาไม่มีทายาทแล้วมารับคนพิการไปเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยอันนี้น่าส่งเสริม
ค่ะ บุตรบุญธรรมได้ค่ะ ก็ต้องผ่านระบบ ของครอบครัวไม่หัดของกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะของกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็จะมีเรื่องศูนย์รับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมซึ่งมายื่นความจำนงได้ว่าอยากจะ
มหาดไทยด้วย พัฒนาสังคม อ๋อค่ะ
รับเด็กยังไงคืออาจจะไปเจอที่สถานสงเคราะห์แล้วชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีกระบวนการ
ค่ะ ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ
ทดลองมันมีกระบวนการทดลองเลี้ยงดูกระบวนการสืบจนกระทั่งเรามั่นใจว่า
อืมใช้เวลานานไหมคะกว่าเคสหนึ่ง
น้องของลูกของเรา ก็แล้วแต่เคสนะคะว่าครอบครัวทางที่จะรับไปอุปการะมีความพร้อมแค่ไหนแต่เขาก็จะมีระยะเวลาที่
มีความพร้อมแค่ไหน เราไม่ได้เลือกดูที่เขายากจนหรือรวยใช่ไหมคะ
อยู่ในกฎหมาย ถ้าเขามีความสามารถที่จะเลี้ยงดูเด็กของเราได้ดีนะคะดี
ค่ะ
มั่นใจว่าเขาเลี้ยงดูได้ดีเราก็จะให้แต่ว่ามันจะมีกฎระเบียบนิดนึงว่าจะต้องไปทดลอง6เดือนก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยมันขั้นตอนเวลาที่มันสตริกเอาไว้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณปีกว่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้า
อืม แล้วเขาก็สามารถเอาไปกลับไปประเทศเขาได้
นั้น เอาไปกับ ได้เลยค่ะมันก็จะมี
อืม
คล้ายๆแบบ มูลนิธิหรืออะไรที่มันเป็นการเชื่อมต่อกันกับของกระทรวงนะคะที่เรารับรองได้
ค่ะ ค่ะในช่วงที่3ปีก่อนเกษียณเนี่ยค่ะสิ่งที่ภูมิใจของท่านอธิบดี
ค่ะ
ก็คืออะไรคะโครงการไหนหรืออันไหนที่เฮ้ยเราริเริ่มอันนี้มาแล้วอันนี้แหละที่เรา happy เรารู้สึกว่ามัน success แล้วก็เกิดประโยชน์ค่ะ
ใช่ไหม เอาอันแรกเลยนะคะคือโครงการที่ช่วงโควิดก่อน
ค่ะ
คือช่วงนั้นเราตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อคนพิการ
ค่ะ
คราวนี้การตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อคนพิการเนี่ยมันทำงานร่วมกับหลายฝ่ายมากซึ่งมันไม่ได้ง่ายนักเลยแล้วในช่วงเวลาที่มันจำกัดเราทำร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ กระทรวงอวนะคะสวทช.ซึ่งได้สถานที่เป็นบ้านสิรินธรบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธร
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นซึ่งสวทช.เขาไม่มีกิจกรรมเป็นหอพักของเด็กนักเรียนที่มาเราใช้ตรงนั้นนะคะเป็นโรงพยาบาลเพราะว่าคนพิการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เวลา ป่วยเป็นโควิดจะเข้าโรงพยาบาลปกติเนี่ยค่อนข้างจะลำบากหรือยากมากเพราะว่าหนึ่งด้วยร่างกายหรือว่าด้วยการสื่อสารสำหรับคนหูหนวกใช่ไหมคะหรือว่าการเคลื่อนไหวการที่จัดโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้คำนึงถึงทางลงทางลาดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลำบากเพราะฉะนั้นพอเรามีสร้างโรงพยาบาลสนามสำหรับคนพิการได้โดยในส่วนของพม.เนี่ยของกรมพก.เนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลคนพิการตั้งแต่ก่อนที่เขาออกจากบ้านจนกระทั่งกลับแล้วก็ในโรงพยาบาลเนี่ย
อืมค่ะๆหูหนวกค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ของงบประมาณเลยเราได้รับการบริจาคการช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
จากพี่ๆน้องๆจากภาคเอกชนนะคะอาหาร3มื้อและบางคนบริจาคเงินมาเนี่ยเราก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปให้กับน้องๆเจ้าหน้าที่ที่เขาสละเวลาซึ่งเป็นน้องๆของสวทช.
ค่ะ อา ค่ะ
เขาที่อยู่ตรงนั้นนะคะมาช่วยดูแลแล้วก็คุณหมอ จาก กรมการแพทย์ก็มาช่วยดูกันแล้ว ทำเป็นประมาณ2 เดือนเศษ
อืม
ซึ่งมีคนพิการแล้วเราเผื่อครอบครัวด้วยนะคะให้ครอบครัวไปอยู่ด้วยได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยโดยที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเราภูมิใจมากแล้ว น้องๆตรงนั้นเนี่ยคือ
ทำเรื่องยากสำเร็จค่ะ
ทำเรื่องยากมากแล้วทุกคนก็กลัวตอนนั้นกลัวโควิดกันมากแต่ทุกคนทำแล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะช่วยคนพิการ
ค่ะ ค่ะ
นั้นแล้วก็หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยหลังจากที่ นั้นก็หาวัคซีนให้กับคนพิการและครอบครัวรวมถึงเจ้าหน้าที่ซึ่งมันหายากมากแต่ว่าทั้งทางคปภ.ซึ่งคณะกรรมการป้องกันเรื่องอุบัติภัยอะไรสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำชื่อเจติมไม่ได้นะเขาก็ช่วยเรา ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็มาฉีดวัคซีนให้เฉพาะกับคนพิการแล้ว
ค่ะ อ๋อ
คนในสถานสงเคราะห์เราหมอนะคะเข้าไปฉีดให้ในสถานสงเคราะห์เราเลยทั้งที่วัคซีนมันหายากมากแต่เราด้วยความประสานด้วยความที่ทุกคนตั้งใจที่จะเพื่อที่จะให้โอกาสกับคนพิการเขาเนื่องจากเขาหาโอกาสที่จะมาหาวัคซีนอะไรอย่างเราเนี่ยยากมากนั้นเราก็ทำได้เยอะนะคะอันนั้นเป็นช่วงในระหว่าง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โควิด
โควิดค่ะ
พอหลังจากโควิดมาแล้วคราวนี้ก็เป็นเริ่มช่วงตั้งต้นของเราแล้วล่ะว่าเราจะต้องเดินหน้าอะไรไอ้งานประจำที่จะต้องทำเราก็ต้องทำแต่งานที่เราจะต้องขับเคลื่อนใหม่เพื่อที่จะ มันเป็น new normal เราจะมาทำงานแบบเดิมไม่ได้ก็ตั้งคอนเซปต์การทำงานตอนนั้นว่า
อา ค่ะ
VRD
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นใช้เล่นคำ VRD ก็คือพวกเราดีๆนี่แหละมาช่วยกันนะคะทำงาน V ของเราแทนที่จะเป็น WV เราเป็น V V คือ Vulnerable Guidance
ค่ะ
คือการทำโครงการที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางมันก็เกิดโครงการ
ค่ะ
ครอบครัวอุปการะ
ค่ะ
ให้กับน้องๆคนพิการที่พ่อแม่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้เลี้ยงดูคือแล้วไม่ให้เข้ามาสู่ในสถานสงเคราะห์เราเพราะว่าสถานสงเคราะห์มันก็มีข้อจำกัดอีกค่ะเรามีแค่เพียง11
ค่ะ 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 ค่ะ
สถานสงเคราะห์ที่จะดูแลคนพิการทั้งหมดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วคน คิวยาวยาวมากบางคิวเนี่ยยาวแบบเป็นพันๆเลยอะเพราะมันมาจากทั่วประเทศนั้นสิ่งที่จะทำได้คือโครงการเขาให้พ่อแม่ให้เขาอยู่กับพ่อแม่ให้มากที่สุดแล้วเราก็ทำความเข้าใจกับชุมชนว่า
อืม ค่ะ อืม
ยังไงเนี่ยพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยชุมชนจะต้องช่วยคนในชุมชนดูแลกันเองด้วยก็ทำคู่ขนานกันไประหว่างครอบครัวอุปการะกับการที่ให้ชุมชนดูแล
อืม
ตัว R ก็คือ reform คือเราปรับเราปฏิรูปการ ทำบัตรประจำตัวคนพิการเพราะว่า
ค่ะ
บัตรประจำตัวคนพิการสำคัญยังไงคะท่านสายสม หากคนพิการมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิ์ที่ปรากฏอยู่ใน กฎหมายนะคะ10กว่าสิทธิ์เกือบ20สิทธิ์ถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขนะคะด้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
การใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยหรือถ้าเป็นคนหูหนวกก็ใช้ล่ามหรือผู้ช่วยคนพิการได้อันนี้เนี่ยเราก็รณรงค์ให้เขาเนี่ยมาทำบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ด้วยข้อต่างระหว่าง3ล้านที่พูดกันเมื่อกี้นะคะกับล้านกว่า
ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่า คนพิการบางคนเนี่ยอยู่ไกลมากเขาไม่สามารถที่จะ
ค่ะ มา
มาที่โรงพยาบาลเราก็คุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขว่า ขอให้โรงพยาบาลเป็นหน่วย One stop service ให้เรา
ค่ะ
ถ้ามาจดคือเขามาหาหมอแล้วหมอรู้ว่าเขาเป็นคนพิการสมัยก่อนเนี่ยพอรู้ว่าเป็นคนพิการปุ๊บก็จะต้อง หมอเห็นชอบแล้วก็ต้องถือหนังสือนั้นนะมาที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพื่อที่จะออกบัตรประจำตัวคนพิการให้อีกก็หลายซับหลายซ้อนซึ่งเขาเดินทางมาก็ใช้เวลานานแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า
ค่ะ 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 ถ้าหมอเซ็นแล้วก็ให้ออกบัตรได้เลย
ถ้าหมอเซ็นแล้วก็ คุยกันหลังบ้านกันเลยทำคอมมีเครื่องมือหลังบ้านกันเนี่ย
ค่ะ
แล้วออกบัตรให้ที่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลได้เลย
ค่ะ
หรือถ้าออกไม่ได้โรงพยาบาลยังไม่มีเครื่องที่ยังไม่มีคอมที่จะลิงก์กับเรา
ค่ะ
เอาอย่างนี้รวบรวมเอาไว้แล้ว1สัปดาห์หรือ3วัน น้องๆที่อยู่พมจ.
ค่ะ
ไปรับ ข้อมูลจากทางโรงพยาบาลมาแล้วก็มาทำบัตรประจำตัว
ค่ะ
คนพิการให้แล้วก็ไปไว้ที่โรงพยาบาลหรือจัดส่งให้เขาที่บ้านเลย
ค่ะทำให้มีคนพิการเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไรคะ
นะคะ ก็ได้ประมาณเกือบแสน 200,000 ค่ะ
โอ้ค่ะ
นะแล้วตอนนั้นหรือเป็น mobile unit
ๆค่ะ
นะคะ mobile unit เนี่ยไป
รถเคลื่อนที่
รถเคลื่อนที่ไปวันนี้อบต.นี้เพราะฉะนั้นอบต.ข้างเคียงมีคนพิการเอามาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีหมอเรามีนักน้องๆพมจ.มาออกบัตรได้เลยอันนี้เราก็เร่งระดมเพื่อที่ใช้ได้บัตรแต่คราวนี้อันนี้บัตรประจำตัวประชาชนกับบัตรคนพิการเนี่ยมันไม่ลิงก์กันก็มีความคิดว่ามันน่าจะใช้บัตรเดียวซึ่งก็เป็นที่มาตอนนี้น้องเขากำลังขับเคลื่อนกันซึ่งส่งต่อถึงตรงนี้
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ แต่ยังไม่ไอ้นั่นใช่ไหม
น่าจะเกือบได้แล้วค่ะเพราะว่าตามเท่าที่ตามมานะคะว่า
ค่ะ
70% ละเดี๋ยวถ้าเกิดมีบัตรประจำตัว
ค่ะ ก็ที่จะเรียนถามก็คือ อันไหนที่ยังคิดว่าโอ้โฮเราเกษียณมาอันนี้ยังไม่จบเลย
อันนี้เรื่องหนึ่งค่ะ
อันเนี้ย ยังเรื่องที่เราโอ้โฮมันจะต้องไปให้ได้
ค่ะ
มันจะต้องฝากคนใหม่
ใช่
มาผลักดันต่อนอกจากเรื่องบัตรประจำตัวคนพิการแล้วมีอะไรเรื่องอะไรอีกคะใช่ค่ะ
ประจำตัวคนพิการแล้ว One Stop Service เนี่ยนะก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง
ค่ะแล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ
เรื่อง accessibility เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งยาก
ซึ่งยากมากเพราะว่าทุกคนยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนพิการหรือคุณไม่ใช่ผู้สูงอายุคุณก็จะไม่เข้าใจเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะให้กับคนพิการ
ค่ะ ค่ะ
คนไม่พิการคุณจะไปรู้ว่าไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณเกิดพลาดท่าเอาไปหกล้มมาคุณต้องใช้ไม้เท้าหรือใช้รถเข็นคุณก็ต้องใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางลาดหรือว่าบาง ช่วงเนี้ย ปีตอนช่วงเนี้ยคนผู้สูงอายุเยอะผู้สูงอายุ กับคนพิการเนี่ยมันจะไม่ต่างกันมากนะเพราะว่าร่างกายประสิทธิภาพทางด้านร่างกายเรามันก็จะต้อง
ใช่ อาไม่เต็มร้อย
ไม่มันก็จะต้องค่อยๆถดถอยไป
ค่ะค่ะ
วันหนึ่งหูก็ต้องตึง
ค่ะ
ตาก็ต้องฝ้า
ตาค่ะ
แขนขาก็การขยับร่างกายมันก็ต้องนิดนึงอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำ
ค่ะ
accessibility ให้ for all ทำไปเลยลงทุนทีเดียวทำไปเลยให้เข้าใจ
แต่มันต้องร่วมมือกันตั้งหลายหน่วยงานซึ่งเขา
ใช่ค่ะตอนนี้ก็
ก็ทำคนละที
เนี่ย
คือทางที่ให้คนตาบอดเดินคนดีๆยังเดินล้มเลยอะ
ใช่ เพราะว่าด้วยความที่
มันปุ่มป่ำมาก
ก็นะ ก็ด้วยความที่อะไรนะคะหน่วยงาน
ค่ะ
มัน
ไม่ประสานกันต่างคนต่างทำ
ไม่ได้เข้าไม่ได้ประสาน คือเนื่องจากนอกจากไม่ประสานคือเขาก็ยังไม่เข้าใจเรื่อง ทำเพื่ออะไรทุกคนก็จะคิดว่าทำเพื่อคนพิการแค่3ล้านคนเหรอทำไป
ค่ะ ค่ะ
ก็เงินที่ลงทุนไปไม่คุ้มกับที่จะได้แต่คุณต้องให้คิดถึงภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนพิการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนถ้าสมมติว่า ทาง สาธารณะรถสาธารณะทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นโอกาสให้เขาได้ก้าวออกจากบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ออกมาสู่สังคมได้มีโอกาสเรียนได้มีโอกาสพบผู้คน
ค่ะแล้วก็อาจจะทำอาชีพได้ด้วย
คนพิการต้องการอย่างเดียวใช่แล้วก็เรื่องอาชีพอีกเหมือนกันทุกคนจะมองว่าคนพิการเนี่ยทำงานไม่ได้แต่พิสูจน์แล้วตอนที่ช่วงทำ
ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึง VR R reform แล้วมี
ค่ะ
D development
ค่ะ
หนัง New Normal เนี่ยทุกคนทำงานที่บ้านได้
ค่ะ
ทำงานอื่นๆเนี่ยงานบางงานในสมัยก่อนที่โควิดมันหายไปนะคะช่วงนี้คนไม่พิการก็ต้องมาแย่งงานกับคนพิการเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอาชีพใหม่ให้กับคนพิการแล้วอาชีพที่คนพิการทำได้ดีคือทำอยู่กับบ้านแล้วก็เขามีสมาธิเป็น
คือ ค่ะ
AI ทำระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งเราทำกับน้องสตาร์ทอัพ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ของบริษัทวาลแคนก็จ้างงานคนพิการได้เยอะ
อืม
แล้วทำงานเนี่ยตอนนี้คนพิการหลายคนหาเลี้ยงคนไม่พิการที่บ้าน
ค่ะ
เนี่ยเป็นเรื่องอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำหรือแม้กระทั่งคนหูหนวกเราก็มีบริษัทล้างแอร์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ตอนนี้อาชีพล้างแอร์เนี่ยหน้าร้อนอย่างนี้ทุกคนก็ต้องการและคิวยาว
ค่ะ
เนี่ยน้องๆหูหนวกเนี่ยก็มีรายได้คนละเป็นแบบเกือบ 20,000 เลยต่อเดือนเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราทำขึ้นมาช่วงที่อยู่3
อ๋อต่อเดือนค่ะ ค่ะ
ปี
ค่ะ
ก็จะเนี่ยค่ะสิ่งที่ฝาก
ได้ทราบว่าหลังจากเกษียณแล้วได้รับเชิญไปเป็นกรรมการมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์
ค่ะ ดี ค่ะก็
สิ่งที่คาดหวังว่าจะลงไปทำตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
คืออะไรคะ
ก็คืออย่างที่คือเพิ่งเริ่มเข้าไปนะแล้วได้ไปประชุมเพราะว่าน้องที่เป็นสติปัญญา
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือสิ่งเดียวที่คือพ่อแม่ห่วงมากก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อพ่อแม่เสียชีวิต
เขาจะอยู่ยังไง
เขาจะอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คนในชุมชน
ค่ะ
ได้เข้าใจตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ
ให้พ่อแม่เขาสบายใจว่าวันหนึ่งที่พ่อแม่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาจะมีคนเลี้ยงดูลูกเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากทำมากคือทำงานกับชุมชนให้ชุมชนได้เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ได้ดูแลน้องๆที่เป็นสติปัญญาหรือไม่ก็ออทิสติกว่าอยู่ในชุมชนตัวเองเพราะเขาพัฒนาได้
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณต้องเปิดใจเปิดโอกาสลองดูลองสัมผัสกับเขา
แต่ประเทศไทยมันก็มีส่วนที่ใจร้ายนะคะมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่ท่านอธิบดีคิดก็คือ
ฮะ ไม่เหรอ
อย่างที่เรียนค่ะก็เราก็เจอเคสที่อายุ40แต่ว่าสมองก็ประมาณสัก5-6ขวบ
อืม
หน้าตาดีว่าจะขาวน้องที่เป็นดาวเป็นปัญญาอ่อน ที่อุดรเนี่ยถูกคนเกือบทั้งหมู่บ้านข่มขืน
เนี่ยความเข้าใจ
โดนผู้ชายเกือบทั้งหมู่บ้านข่มขืนเพราะฉะนั้นชุมชน แทนที่จะปกป้องเขาเพราะว่าน้องเขาอยู่กับยายที่ป่วยติดเตียงเพราะฉะนั้นไม่มีใครลุกขึ้นมาช่วยเขาแล้วก็เราก็ไปรณรงค์ไปสู้จนตอนนี้คุณยายเสียชีวิตแล้ว
เนี่ย แล้วน้อง
เลยบอกโอ้โหนี่ คือมองเหมือนเขาไม่ใช่คนนะคะแต่คนในหมู่บ้านนั้นกลับคิดว่าก็ดีกับไปเที่ยวไม่ติดโรคกลับมารังแกน้องเขาเนี่ยแหละคือ
ใช่ ต้องทำความเข้าใจต้องส่งสารให้เขารู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำนั่นคือสิ่งที่เลวร้ายมากเลยนะคะ
เนี่ย ใช่ แต่จริงๆอ่ะมันไม่น่าจะมาถึงกรุงเทพหรอกมันต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านกำนันทำไมอ่ะ
เนี่ยค่ะก็ถือว่าชุมชนต้องรับรู้รับทราบถ้าชุมชนรับรู้รับทราบและช่วยกันดูแล
นะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะอนาคตจะไม่มีเลยเหมือนกับตอนที่ทำโควิดชุมชนช่วยคนพิการ
ค่ะ ช่วยเยอะมากค่ะท่านผู้ชมคะเกือบ30นาทีกับท่านอดีตอธิบดีกรม
เลยมั่นใจ
พัฒนาคุณภาพชีวิตส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจากกระทรวงพัฒนาสังคม ท่านสราญภัทรนะคะคงจะเห็นแล้วว่าเป็นผู้หญิงซึ่งจะเข้าใจแล้วก็พยายามแก้ไขแล้วก็ให้โอกาสหาโอกาสดีๆให้กับคนพิการ3นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากอะไรท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเราเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ฝากอันแรกนะคะอันแรกคือโอกาสสำคัญมากที่คุณจะเปิดรับว่าคนพิการก็เหมือนคนไม่พิการถ้าคุณเข้าใจตรงนี้แล้วคนพิการเนี่ยสามารถพัฒนาได้ในทุกรูปแบบและทำให้เขาเข้มแข็งแล้วเขาดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับสังคมอันที่สองนะคะคืออยากจะให้สังคมเข้าใจเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกว่าการที่เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางลาดหรือลิฟต์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำเพื่อคนในสังคมทั่วหมดไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนพิการกลุ่มเดียว เป็นสิ่งที่เอื้อกับการที่จะทำให้คนพิการเนี่ย แทนที่เขาจะอยู่บ้านเขาสามารถที่จะได้ออกมาอยู่ข้างนอกได้มาเรียนรู้นะคะกับสังคมด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่เป็นภาระกับใครอย่างเช่นรถสาธารณะถ้าสมมุติรถเมล์นะคะมีทางลาดต่ำมีทางลาดชันต่ำให้กับเขาคนพิการที่เป็นวีลแชร์ก็สามารถมาได้หรือกระทั่งการขึ้น รถไฟฟ้านะคะ BTS หรือ MRT มีลิฟต์อย่าปิดลิฟต์เลยค่ะเพราะคนพิการเนี่ยเขาต้องใช้ตรงนั้นในการ ดำเนินการนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ การที่จะช่วยคนพิการให้ได้มีโอกาสได้มาเรียนเปิดโอกาสให้คนพิการนะคะได้เข้าสู่สังคมได้มีโอกาสเรียนนะคะได้มีโอกาสทำอะไรเหมือนกับคนที่ไม่พิการนะคะแล้วก็
ค่ะ
อยากจะเปิด one stop service ให้มากๆนะคะรวมถึงในเรื่องของการที่จะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการกับบัตรประชาชนเป็นใบเดียวกันซึ่งจะทำให้คนพิการง่ายขึ้นนะคะแล้วอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยให้คิดถึงคนพิการนิดนึงนะคะอย่างเช่นเวลาที่จะออกทำรายการทีวีหรืออะไรก็ตามง่ายๆไม่จำเป็นต้องมีล่ามก็ดีล่ามภาษามือนะคะแต่ตัวที่เป็นแคปชั่นวิ่งข้างล่างคนทุกคนสามารถอ่านได้แล้วก็เข้าถึงจะง่ายกว่าค่ะ
ค่ะ สะดวกขึ้นค่ะ ค่ะ อ่านได้ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็หวังว่าทุกโครงการจะได้รับการสานต่อแล้วก็คนพิการคงจะมีที่ยืนมากขึ้นในสังคมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณ
เช่นนั้น ขอบ
ที่มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆกับแฟนรายการนะคะท่านผู้ชมคะต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมนะคะว่ารายการรักเมืองไทยคือกระบอกเสียง
ค่ะ
หรือคือสะพานที่จะนำคนดีๆโครงการดีๆที่ทำอะไรดีๆให้กับสังคมมาแบ่งปันมาเผยแพร่เพราะคนทำดีไม่ประชาสัมพันธ์ค่ะเห็นจะประชาสัมพันธ์แต่เรื่องไม่ดีดังนั้นรายการนี้จะประชาสัมพันธ์เรื่องดีและคนดีค่ะวันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ